วันนี้ทำอะไร
เปลี่ยนแบตรถ เหมือนเดิม
ไม่ได้ขี่ ไม่ได้ขี่มากี่เดือน
แบต แบตอันเก่ามันไม่ได้ทนนะ แต่ทนใช้ก็เลยเปลี่ยนเหมือนเดิม
ทนใช้อีกแล้ว ตลอดเลยนะ เหมือนไม่ใช่รถช่าง
อันนี้แบตเราขายนะครับ ท่านใดสนใจก็ซื้อได้ขายส่งนะครับ ติดต่อมาได้ สองร้อยแปดสิบ บาท แบต ขนาด หก ห้า แอมป์นะครับ ใส่สตาร์ทมือได้ ใส่เวฟได้ ใส่ อ่า ของ Honda Yamaha เครื่องยนต์ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ได้ทุกรุ่นใช่ไหม
ซีซีได้
ได้ทุกรุ่นนะ
ได้ทุกรุ่นที่ อ่า ที่ ซีซี รถคันนั้นนะไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้ทุกรุ่น
เสร็จแล้วเหรอ
ยัง
ให้ดูสภาพรถนะคะ คันนี้น่าจะประมาณกี่ปีแล้ว
อันนี้เป็นฟีโน่รุ่นแรกครับ รุ่นแรกที่ผลิตมาเลย
ทนมาก แต่สมัยเรียนปีหนึ่ง ปีหนึ่งไหม
ประมาณเรียนอยู่
<laughs>
อ่า ประมาณปวชปี ปีสอง
เดี๋ยวให้ดูข้างหน้านะคะ นี่ผ่านมรสุมมาเยอะ ไหนฝั่งไหนที่เราเอาไอ้นั่นรัดไว้น่ะ ออกแล้ว
อืม
<laughs> ไม่ตอนนั้นเราเอาเชือกร้อยไว้อะ ออกแล้วตรงนี้ ทนมาก ทนใช้ อ่ะลองดูสิ
เดี๋ยววันนี้เราจะซ่อมเบรกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวซ่อมเบรกกับไฟหน้า ไฟหน้าไม่ติด
ซ่อมเบรกกับไฟหน้าด้วย โดยช่างผู้เชี่ยวชาญ ได้แล้ว
แล้ว แล้วก็จะมีนี่ครับ ซ่อมขาสตาร์ท
ตรงไหนอีก โอ้เยอะมากเลย
สามจุด สี่จุด
<laughs>
ลมยางไม่มี
ที่จริงน่าจะซ่อมตั้งนานแล้ว
ลมยางอ่อน
พ่อซ่อมได้แล้วค่ะ ต้องไปร้านนะคะ ซ่อมเอง เบรกด้วยใช่ไหม เบรกต้องตรงไหนอะเบรกอะ
ให้มันขึ้นสนิมแล้วก็ฉีด ฆ่าสนิมก่อน ไฟหน้าก็รู้สึกว่าจะขาด เอาได้อยู่ไฟหน้าได้อยู่ ไฟไฟ ได้ละ
ได้ไหม
ได้
ดูสภาพจนนี่มานี่เลย นี่ ไม่ได้ใช้นานแล้วนะคะ เพราะว่าแบตหมดแล้วก็ <laughs> สภาพ ซ่อมหน่อย ดูแลรักษาหน่อย <coughs> เดี๋ยวขาสตาร์ทนะคะ ช่างมีอุปกรณ์ส่วนตัว
อยากฟังลูกโป่ง
ได้ไหม
อืมได้ ตัวมันขาด
แม่พ่อชอบทำอะไรอยู่อ่ะ
อืม
พ่อทำอะไร
ซ่อมขาสตาร์ทลูก
เดี๋ยว ปิดแล้ว
เดี๋ยวถ่ายให้ดูแบบเรียวๆเลยนะคะ จะได้รู้ว่าซ่อมยังไง โอ้ดู ใยแมงมุม
เต็มเลย แม่พ่อต้มขาตั้งทำไมอ่ะ
อืม อ๋อ
แม่พ่อทำอะไรอยู่คะ
ขันออกแล้วก็เอาอันใหม่เปลี่ยนเลยใช่ไหม
แม่หนูไม่เห็นพ่อ
ใช่
แม่น้องปันยังไม่เห็นพ่อทำเลย
ไง
พ่อ
ไม่ออก
ที่พ่อฉีดไปเมื่อกี้อ่ะมันคืออะไร
เดี๋ยวจะทำการเอาอันใหม่ใส่เข้าไป
แม่
อันไหนคะ
พ่ออันนั้นมันคืออะไรอ่ะ ฉีดอยู่อ่ะสเปรย์เหรอ
ยังไงต่อ นี่จะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวคนขี่รถผ่านมาตรงนี้ก็มาเหยียบเครื่องมือพ่อจนแตก <laughs> นี่เอาถ่าน แม่ใครทำแตกเนี่ยพ่อชนเหรอเนี่ย
เรียบร้อยนะช่าง ลองสตาร์ทไหม
มันที่ห้าง
<laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้ว รถน้องปัน
เย้จะได้ขี่แล้ว
เดี๋ยวรอชมตอนต่อไปนะคะ ว่าช่างจะมาซ่อมอะไร สำหรับวันนี้
ได้ได้
บ๊ายบายค่ะ
จ้า